ทุกคืนเจ้าขาวหมาพันทางหูตั้งตัวนี้ จะชอบไปขุดดินหน้าศาลพระภูมิเก่า จนผมรำคาญ และตะโกนด่ามันไม่เว้นวัน เพราะคิดว่ามันแค่ซนตามประสา แต่มันกลับยิ่งขุดลึกขึ้น และจ้องมองผมด้วยแววตาเด็ดเดี่ยว เหมือนอยากจะบอกอะไรบางอย่าง จนกระทั่งคืนที่พายุเข้าถล่มอย่างหนัก ท่ามกลางเสียงฟ้าร้องคำราม จู่ๆเจ้าขาวที่ล่ามโซ่ไว้ก็เกิดคลั่งขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันเห่าเสียงหลง และกระชากโซ่เหล็กจนขาดสะบั้น ก่อนจะพุ่งพรวดเข้ามาในห้องนอน แล้วงับเข้าที่คอเสื้อของผม พร้อมออกแรงลากลงจากเตียงสุดชีวิต ผมทั้งงงทั้งโกรธ พยายามสะบัดมันออก แต่พลังของมันมหาศาลจนลากผมออกมาถึงหน้าศาลพระภูมิกลางสายฝน วินาทีต่อมาเสียงดังสนั่นปานโลกจะแตกก็เกิดขึ้น เมื่อต้นไม้ใหญ่หลังบ้านล้มทับห้องนอนของผม จนแหลกละเอียดกลายเป็นเศษไม้ในพริบตา ผมยืนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะเหลือบไปเห็นหลุมดินที่เจ้าขาวขุดทิ้งไว้ ความจริงที่แสนเจ็บปวดก็เปิดเผย เพราะในหลุมนั้นคือรากไม้ที่เน่าเปื่อยจนถึงโคน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นไม้โค่นลงมา ที่ผ่านมามันไม่ได้ป่วนบ้าน แต่มันพยายามจะเตือนผมทุกวันว่าบ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป น้ำตาของผมไหลอาบแก้มท่ามกลางพายุพัดกระหน่ำ ขอบคุณนะเจ้าขาว ที่ยอมโดนด่าเพียงเพื่อจะรักษาชีวิตของฉันไว้ในนาทีสุดท้ายแบบนี้ เพื่อนยากขอบคุณจริงๆ